ครับ หวัดดีครับพี่น้องเอฟซีครับ วันนี้ตามมาแลครัวพี่หลวงจงครับพี่น้อง มาแลว่าพี่หลวงจงแกงไอ้ไหรพี่น้อง ตามมาแลวัตถุดิบของพี่หลวงจงครับ วันนี้พี่หลวงจงแกงเห็ดเหม็ดพี่น้อง พี่น้องเออ หว่างนี้ฝนมันตกครับ ถึงกะเห็ดเหม็ดมันเป็นครับ พี่หลวงจงไปเก็บมาครับ แล้วก็ต้มไว้ก่อนแล้วพี่น้อง อย่าให้มันขมครับ แล้วก็ยอดส้มขามอ่อนพี่น้องเออ พี่หลวงจงไปรูดมาครับ แล้วก็หญ้าหนัดครับ หญ้าหนัด หญ้าหนัดพี่หลวงจงหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วครับ ทอดปลาย่างพี่น้องเออ ใส่ปลาย่างรวมกันครับ แล้วก็น้ำเตครับพี่น้อง พี่หลวงจงขูดพร้าวปั่นไว้หน่อยหนึ่งครับ เครื่องพี่น้อง เครื่องพี่หลวงจงโขลกใส่เคยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็มีแป้งหวาน เกลือพี่น้องเออ ก็ตามมาแลครับ พี่หลวงจงตั้งท่าก่อนพี่น้อง ตั้งท่าไปเลยพี่น้องเออ แล้วก็ต่อเดี๋ยวพี่หลวงจงใส่น้ำเตนะครับ เอาน้ำเตเทไปเลยครับพี่น้อง เทไป แล้วก็เราปล่อยให้น้ำเตมันเดือดก่อนพี่น้อง ต่อเดี๋ยว ต่อเราใส่เครื่องตามไปครับ เลยนะครับ ไอ้นี่น้ำสีดำ เทออกครับ รอให้น้ำเตเดือดก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่หลวงจงไปหาอะไรทำก่อนครับ น้ำเตเดือดแล้วพี่น้อง กะพี่หลวงจงใส่เครื่องครับ เครื่องพี่น้องเออ แต่ว่าเราต้องใส่น้ำสักนิดครับ เทน้ำใส่ไปสักนิดพี่น้อง เพื่ออย่าให้มันติดครกครับ แล้วก็เทครับ เทใส่ไปเลยพี่น้องเออ เครื่องสีสวยน่ากินครับ แล้วก็พี่หลวงจงตักน้ำเตสักนิดนะครับพี่น้อง ตักล้างครกครับ โบราณว่าพี่น้องเออ เวลาเราแกงนั้น เราล้างครกพี่น้อง แล้วก็เทน้ำครกที่เราล้างนั้น เราครกที่เราล้างนะครับ แล้วก็เทใส่เข้าไปครับพี่น้อง รสชาติก็ความน่ากินเลยพี่น้อง ตั้งไว้ครับพี่น้อง กวนให้เครื่องมันแตกพี่น้องเออ ให้มันเข้ากับน้ำเทครับ เลยครับ สีเริ่มสวยก็แล้วพี่น้องเออ นานทีปีหนพี่น้อง เพราะของพันนี้เหมือนเห็ดเหม็ดนั่นครับ มันจะมีปีละครั้งครับพี่น้อง เครื่องแกงน้ำเทเดือดแล้วพี่น้องเออ แล้วก็พี่หลวงจงใส่เห็ดเหม็ดครับ เดี๋ยวตามพี่น้อง พี่หลวงจงใส่เห็ดเหม็ดก่อนนะครับพี่น้อง มันจะได้เข้าเครื่องพี่น้องเออ เดี๋ยวนะครับ อย่าใส่มาก อย่าใส่นักนะครับ มันฉุดครับ เข้าตาแสบครับพี่น้อง แล้วก็พี่หลวงจงใส่หญ้าหนัดครับพี่น้อง หญ้าหนัดนี่ครับ มันจะไปตัดความขมของเห็ดเหม็ดเลยพี่น้อง มันจะรสชาติจุ่มน่ากินพี่น้องเออ ยอดส้มขามอ่อนนี่พี่หลวงจงค่อยใส่ทีหลังพี่น้องเออ ให้เห็ดเหม็ดมันเข้ากับเครื่องก่อนครับ หญ้าหนัด เดี๋ยวพี่หลวงจงกวนนะครับ กวนให้เข้ากันครับพี่น้อง แลตาน เริ่มเป็นสีเป็นสันก็แล้วครับ รสชาติเริ่มปลิวเข้ามูกแล้วพี่น้อง ที่บ้านพี่น้องนี่ครับ แกงไหรกันมั่งครับ ช่วยตอบมาให้พี่หลวงจงแล คนละเมนูทีพี่น้อง ยวบยวบครับ แล้วก็พี่หลวงจงใส่ปลาย่างครับพี่น้อง ปลาย่างที่พี่หลวงจงปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โรยเบาๆ ครับ แลตาพี่น้องนะ เตื่อมๆ เลยพี่น้องเอ้ย ขมครับ ขมเบาๆ ครับ ให้มันเข้าเครื่องพี่น้อง แลตาครับ แล้วก็โรยๆ ไว้สักแป๊บนะครับ ทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วพี่น้องเออ กะพี่หลวงจงใส่ยอดส้มขามครับ แขบแกงก่อนว่าพี่หลวง ฝนจะตายมาแล้วพี่น้องเออ แลตาครับ โรยไปเลยครับ ยอดส้มขามมันจะไปตัดความขมครับ มันจะรสชาติมันแลชวนกินนั่นครับพี่น้อง มันได้ยวบๆ ครับ พี่น้องเอ้ย นี่เลยครับ แกงบ้านๆ เราคนบ้านๆ นี่พี่น้อง ไม่หาวัตถุดิบของบ้านๆ ของป่าๆ นี่ แกงแทบตายสุกแล้วพี่น้อง กับพี่หลวงจง ใส่เกลือครับ โรยไปเลยพี่น้องเอ้ย อย่าใส่มากนะครับ เค็มครับ แป้งหวานครับ โรยไปเลยพี่น้อง อย่าให้มากครับ เดี๋ยวผมเล่นหมดครับ พี่น้อง แล้วก็กวนเลยครับ กวนเรื่อยๆ แลท่าน แลตะครับ ใบกรูดครับพี่น้อง ใบกรูดนี่ขาดไม่ได้เลยครับ โรยเลยครับ แกงสุกแล้วพี่น้องเออ เดี๋ยวตามมาแลครับ พี่หลวงจงชิมให้แลครับ ว่ารสชาติมันยวบยวบไหมพี่น้อง แลตะพี่น้องอัน แลตะครับ แลตะครับอัน รสชาติมันจะออกมันๆ เปรี้ยวๆ ขมๆ หน่อยๆ ครับ แล้วจะกรึบกรึบกรึบ ยวบยวบพี่น้อง มันดีครับ แกงเห็ดเหม็ดมันต้องชิมเห็ดเหม็ดเลยพี่น้อง แลพี่น้อง